วันนี้ขอมาป้ายยาหนังสือที่อ่านแล้ววางไม่ลงเลยจริงๆ กับเรื่องรุ่งอรุณหลังวันสิ้นโลก ใครที่ชอบนิยายแนวโลกอนาคต มีซอมบี้โผล่มาให้ลุ้นระทึกเนี่ย ต้องยกให้เรื่องนี้เลยนะ คืออ่านแล้วให้อารมณ์เหมือนกำลังดูซีรีส์ Walking Dead แต่เป็นเวอร์ชั่นที่มีความฮาเข้ามาแทรกด้วย นิยายเรื่องนี้เขียนโดยคุณเจียวถังตงกวา และตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์โรส ซึ่งบอกเลยว่าเนื้อเรื่องมันตื่นเต้นสุดๆ เดาไม่ถูกเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง แต่ที่มันพีคกว่าแค่เรื่องซอมบี้ ก็คือความสัมพันธ์ของคู่พระเอกนี่แหละ เรื่องมันจะโฟกัสไปที่พันเอกเบอร์ตัน กับนักศึกษาระดับ B ที่ชอบทำเป็นไม่เก่ง แต่จริงๆ โคตรฉลาดเลย ความสัมพันธ์ของคู่นี้มันมาเบรกความน่ากลัวของซอมบี้ได้แบบลงตัวมากๆ แถมยังมีตัวละครอื่นๆ ที่มาช่วยสร้างสีสัน ชวนให้เราหลุดขำออกมาหลายครั้งเลยด้วยนะ คือท่ามกลางความโหดร้ายของวันสิ้นโลก และซอมบี้เละๆเนี่ย เรื่องนี้ก็เป็นเหมือนยาคลายเครียดชั้นดีเลยแหละ อ่านแล้วเพลินมาก สนุกจนแทบจะวางไม่ลงจริงๆ ใครที่กำลังมองหานิยายที่มีครบทุกรส ทั้งลุ้นระทึก ตื่นเต้น หวานหวานฮาฮาและมีซอมบี้เป็นฉากหลัง ก็ลองไปหารุ่งอรุณหลังวันสิ้นโลกมาอ่านดูนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ไปตำกันเลย